รถปิกอัพ Ford Ranger ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งความหลากหลายจริงๆนะครับ เปิดตัวเพิ่มทางเลือกกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดกับเวอร์ชัน Plug-in Hybrid เปิดราคาป้อนตลาดออสเตรเลียอย่างเป็นทางการแล้ว โดยการจำหน่ายจะมีทั้งหมด สี่ เกรด ได้แก่ เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak และรุ่นย่อยใหม่ Stormtrak ราคาเริ่มต้น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ หรือ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท โดยคู่แข่งในตลาดจะมีทั้ง บี วาย ดี Shark หก ที่ตอนนี้กำลังมาแรงในออสเตรเลีย ด้วยการก้าวขึ้นอันดับ สาม ได้สำเร็จ หลังเริ่มส่งมอบได้เพียง สอง เดือนเท่านั้น แน่นอนว่าแทนที่ตำแหน่งเดิมอย่าง Isuzu D-Max นอกจากนี้ยังมี Great Wall Cannon Alpha PHEV จ่อขายออสเตรเลียครึ่งหลังของปี ความน่าสนใจหลายด้านของ Ford Ranger จะมีดังนี้ Ford Ranger PHEV ถูกผลิตขึ้นที่โรงงานในแอฟริกาใต้ ทำให้โดนภาษีนำเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าออสเตรเลียยังไม่มีข้อตกลงการค้าเสรีกับแอฟริกาใต้ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นปกติที่มีการนำเข้าจากประเทศไทย สำหรับรูปร่างหน้าตาของ Ford Ranger PHEV ต้องบอกว่าแทบไม่ต่างไปจากขุมพลังอื่นนะครับ เว้นแต่โลโก้ PHEV ในบางจุด ลวดลายของล้อแม็ก โดยจุดเติมน้ำมันและจุดชาร์จจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ขุมพลังเครื่องยนต์จะเป็นเบนซินสี่สูบ ขนาด สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบ สร้างพละกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสิบเอ็ด นิวตันเมตร เสริมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยสอง แรงม้า ทำให้มีกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดมหาศาล หกร้อยเก้าสิบเจ็ด นิวตันเมตร แม้จะมีกำลังน้อยกว่า Raptor วี หก แต่แรงบิดนั้นมีมากกว่านะครับ ก่อนจะส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ ทางด้านแบตเตอรี่มีขนาด สิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง Ford อ้างว่าสามารถขับด้วยโหมดไฟฟ้าล้วน ให้ระยะทาง สี่สิบเก้า กิโลเมตร อิงตามการทดสอบ ดับเบิลยู แอล ที พี ของยุโรป ซึ่ง Ford มีการเปิดเผยว่าเป็นระยะทางการใช้งานโดยส่วนใหญ่ของลูกค้าภายใน หนึ่ง วัน หากคิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ทำได้มากถึง สามสิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แม้ว่าการทดสอบในห้องแลบจะเน้นการทำให้แบตเตอรี่หมดก่อนจะใช้กำลังจากเครื่องยนต์เป็นหลักก็ตาม นอกจากนี้ ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดไฟฟ้าได้หลายแบบ ทั้ง Auto EV สำหรับการผสมผสานการใช้น้ำมันกับพลังงานไฟฟ้า อี วี Now การขับขี่ด้วยโหมดไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว อี วี Later รักษาระดับประจุแบตเตอรี่ปัจจุบัน และ อี วี Charge จะใช้เครื่องยนต์ในการชาร์จแบตเตอรี่ Ford ระบุความสามารถในการลากจูงสูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้า ตันเท่ากับเครื่องยนต์ดีเซล และการบรรทุกทำได้สูงสุด เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลกรัม สเปคดังกล่าวถือว่าดีกว่าคู่แข่งทั้ง บี วาย ดี และ Great Wall Motor การขับเคลื่อนของ Ford Ranger PHEV จะเป็นการขับสี่ Full Time พร้อมโหมดในการขับขี่และล็อกเฟืองท้าย นอกจากนี้ Ford ยังมี Pro Power On Board มีปลั๊กจ่ายไฟภายในห้องโดยสารและภายในกระบะท้าย ซึ่งสามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกจากแบตเตอรี่ได้ สำหรับราคาจำหน่ายในตลาดออสเตรเลีย หากคิดเป็นเงินไทยไม่รวมภาษีนำเข้า เกรด เอ็กซ์ แอล ที ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เกรดสปอร์ต หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท Wildtrak ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และตัวท็อป Stormtrak ราคา หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นสามพัน บาท หากเทียบคู่แข่งในตลาด พบว่ากระบะจากเมืองจีนจะมีราคาถูกกว่านะครับ บี วาย ดี Shark หก PHEV เริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาท Great Wall Cannon Alpha PHEV เริ่มต้น หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง ทุกคนคิดอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ